เรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าทั้งน่าสนใจ แล้วก็อาจจะใจหายหน่อยๆนะครับ
ค่ะ เรื่องของสนามตะกร้อที่เป็นตำนานไปแล้ว
ใช่ครับ สนามตะกร้อพุทธบูชา ในซอยพุทธบูชา สามสิบเก้า ที่เพิ่งปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลย เป็นตำนานของวงการตะกร้อสายเดิมพันจริง
อืม ได้ยินข่าวเหมือนกันค่ะ น่าเสียดายมาก
ๆครับ จากข้อมูลที่เราเอ่อได้รวบรวมมานะครับ ทั้งจากคนในวงการจากบทความต่างๆ คือสนามนี้มันไม่ใช่แค่ลานกีฬาธรรมดาธรรมดานะครับ
ค่ะ มันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ เป็นเหมือนบ้าน เป็นศูนย์รวมความทรงจำ แล้วก็เอ่อเป็นที่แจ้งเกิดของนักตะกร้อดัง ๆ หลายคนเลย ตั้งแต่เริ่มมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ ตั้งแต่ปี หกสิบ เลยเหรอคะ
ครับผม วันนี้เราเลยอยากจะมาลองไล่เรียงกันดูว่า จากจุดเริ่มต้นง่าย ๆ เนี่ย สนามนี้กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจได้ยังไง
แล้วปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เอ่อสุดท้ายต้องปิดตำนานนี้ลงไปนะคะ
ครับ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เรื่องมันเริ่มประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ตอนนั้นมีเอ่อทหารเรือท่านหนึ่ง
อ๋อ ออกุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ออกุดพุทธบูชา ท่านรักตะกร้อมาก แล้วสนามเดิมที่เคยเล่นกันแถวเลียบทางด่วนสุขสวัสดิ์เนี่ยเขาขอคืนที่ไป
ค่ะค่ะ
ท่านก็เลยต้องหาที่ใหม่ จนมาเจอที่ดินรกร้างในซอยพุทธบูชา สามสิบเก้า นี่แหละครับ
ในซอย สามสิบเก้า เลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ชวนเพื่อนๆ น้องๆ นี่แหละ มาช่วยกันถางป่า เคลียร์พื้นที่สร้างกันเองเลย
โหทำกันเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เริ่มจากแบบลานปูนโล่งๆเลย มีเสาไฟแค่สองต้นเอง แบบง่าย ๆ เลย
อืม แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้นะคะ คือจากแค่ลานปูนธรรมดาเนี่ย มีการพัฒนาต่อเติมหลังคา
อ๋อมีหลังคาด้วย
ใช่ค่ะทำหลังคากันแดดกันฝนทำให้เล่นได้ตลอดไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง
ครับครับ อันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่มันส่งสัญญาณบางอย่างออกไป คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบาย แต่มันแสดงถึงความเอ่อความจริงจัง ความเป็นหลักเป็นแหล่ง
อืมอืมเข้าใจครับ
ซึ่งอาจจะหาไม่ได้ง่ายๆในสนามอื่นๆ ตอนนั้นนะคะ มันเลยดึงดูดทั้งนักตะกร้อ สายเดิมพันเก่งๆ แล้วก็พวกโปรโมเตอร์ดัง
โปรโมเตอร์นี่คือใครบ้างครับตอนนั้น
ๆ ก็อย่างยอดฝั่งธน เทพโย ฟูลออริจินอลอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาเข้ามาจัดแมตช์ใหญ่ๆ เดิมพันสูงๆ กันเลย
โอ้โห แค่หลังคานี่คือเปลี่ยนเกมได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย แล้วพอมีโปรโมเตอร์เข้ามาจัด มันบูมขึ้นขนาดไหนครับ
โอ้โห บูมมากค่ะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ต้องบอกว่าเป็นยุคทองเลยนะคะ
ยุคทองเลย
ค่ะ สนามพุทธบูชานี้กลายเป็นเหมือนเมกะของวงการตะกร้อเดิมพันไปเลย รวมสุดยอดฝีมือระดับประเทศไว้เพียบ
ใครบ้างครับยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็มีทั้งเสกสรรทับทอง ตำนานแบ็กทีมชาติเลยนะคะ แล้วก็เก่งบะขาม บอบะขาม
อือ ตัว top top ทั้งนั้น
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่นักตะกร้อเก่งๆ จากพม่าอย่างกะลา ก็ยังเคยมาโชว์ฝีมือ ชิงเดิมพันกันที่นี่เลย
โหกะลาก็มา
ค่ะ ชื่อเสียงสนามนี้ดังกระหึ่มในโลกโซเชียลเลย คนที่ไม่เคยดูตะกร้อเดิมพันก็ยังรู้จัก
ครับครับกลายเป็นไวรัลไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มีคนตามมาดูกันเป็นพันๆคนทุกสัปดาห์ บรรยากาศนี่คึกคักมากๆค่ะ
ฟังดูเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องสนามแข่งอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนจะมีเรื่องอื่นด้วย
ถูกต้องค่ะ ถ้ามองลึกลงไปสนามนี้มันมีความหมายมากกว่านั้นอีก มันเป็นเหมือนแหล่งสร้างคนด้วยนะคะ
สร้างคนหมายถึงยังไงครับ
ก็คือนักตะกร้ออย่างโดพุทธบูชา ต่ายพุทธบูชา หรือนิกบางมดกระติบน้อยพระรามสองเนี่ย ต่างก็แจ้งเกิดแล้วก็สร้างชื่อเสียงมาจากที่นี่กันทั้งนั้น
อ๋อ แจ้งเกิดจากที่นี่เลย
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนเอ่อสถาบันเป็นศูนย์รวมจิตใจของ community คนรักตะกร้อเดิมพันในยุคนั้นจริง
เป็น community ที่แข็งแรงมากเลยนะครับตอนนั้น
ๆ ใช่ค่ะ
แต่แล้วเอ่อความคึกคักมันก็เริ่มลดลงเกิดอะไรขึ้นครับ
หลักๆเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นแหละค่ะ
อ๋อโควิดนี่เอง
ค่ะ มันทำให้กิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดแข่งตะกร้อเนี่ยต้องหยุดชะงักไปหมดเลย สนามก็เงียบเหงาลงมาก
ครับครับ
เข้าใจได้เลยค่ะ
แล้วประกอบกับตัวออกูดเอง ท่านก็แบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ มานาน ทั้งค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ยังมีภาระงานราชการที่หนักขึ้นด้วย
อืม หลายอย่างเลยนะครับ ค่ะ สุดท้ายท่านก็เลยตัดสินใจส่งต่อการดูแลสนามกับน้องรักสองคน
ใครครับ
ก็คืออาตะกร้อในสายเลือดกับนิกบางมดที่คลุกคลีกันมาตั้งแต่เริ่มสร้างสนามเลย ให้เข้ามาช่วยดูแลเต็มตัว ประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
อ๋อ ส่งไม้ต่อให้น้องๆ มาดูแลแทน แล้วทำไมสุดท้ายเอ่อถึงไปต่อไม่ได้ล่ะครับ ทั้งๆที่มีคนมาช่วยดูแลแล้ว
คือมันมีหลายปัจจัยซ้อนกันเข้ามาอีกอะค่ะ ประเด็นแรกเลย ภาพรวมของวงการตะกร้อเดิมพันในกรุงเทพเองมันเริ่มซบเซาลง
ซบเซาลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันสวนทางกับต่างจังหวัดที่แบบมีสนามใหม่ๆผุดขึ้นเยอะมาก
อ๋อ ต่างจังหวัดกลับบูมขึ้น
ใช่ค่ะ ทำให้นักกีฬาเก่งๆ กระจายตัวออกไป การจะหายอดฝีมือมาเตะที่พุทธบูชาก็ยากขึ้น
ครับครับ การแข่งขันสูงขึ้นด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่ยังคงมีอยู่ตลอด ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่า แล้วก็เอ่อปัจจัยสำคัญที่น่าเศร้ามากๆเลยก็คือ
คืออะไรครับ
คือนิกบางมดหนึ่งในผู้ดูแลหลักนะคะ เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตไป
โห เรื่องนี้น่าเศร้ามากครับ แล้วก็คงกระทบขวัญกำลังใจของคนที่นั่นมาก ๆ เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ มันเป็นมากกว่าแค่การเสียเพื่อนร่วมงานนะคะ มันคือการสูญเสียกำลังสำคัญไปเลย
ครับ เข้าใจเลยครับ
ภาระทั้งหมดมันก็เลยตกไปอยู่ที่อาตะกร้อในสายเลือดคนเดียว สุดท้ายด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละค่ะ ก็เลยนำไปสู่การตัดสินใจที่ เอ่อยากลำบากมาก
ก็คือการปิดสนาม
ๆ ใช่ค่ะ ประกาศปิดสนามอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เอง
ครับ
ทางอาตะกร้อในสายเลือดเองเขาก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ใจหายมาก เพราะผูกพันกับสนามนี้เหมือนบ้านหลังที่สองเลย
อืม เข้าใจความรู้สึกเลยครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่มาช่วยกันถางป่า จนถึงวันที่มันกลายเป็นตำนาน ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความทรงจำ รอยยิ้ม เสียงเชียร์ เสียงหัวเราะ
เป็นศูนย์รวมจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เป็นแหล่งรวมตัวของคนรักตะกร้อจากต่างถิ่นเลย แม้วันนี้จะไม่มีสนามพุทธบูชาแล้ว แต่ก็เชื่อว่าเรื่องราวแล้วก็ตำนานของมันเนี่ย จะอยู่ในใจของทุกคนที่เคยสัมผัสตลอดไปนะคะ
ครับ เป็นความทรงจำที่ดีแน่นอนสรุปแล้วเรื่องราวของสนามตะกร้อพุทธบูชา ก็คือการเดินทางที่เอ่อน่าทึ่งมาก ๆ นะครับ จากความตั้งใจของคนกลุ่มเล็ก ๆ ที่รักในสิ่งเดียวกัน
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา
ใช่ครับ พัฒนาจนกลายเป็นศูนย์กลางของวงการ สร้างนักกีฬา สร้างชุมชน ก่อนจะต้องปิดตัวลงไปเพราะการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง
ทั้งสภาพเศรษฐกิจเทรนด์ของวงการที่เปลี่ยนไป
แล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นด้วย กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ตะกร้อไทยไปแล้วนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เอ่อมันก็น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนภาพอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ
ยังไงครับ
การที่พื้นที่ที่เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนกลุ่มเฉพาะทางมาก ๆ แบบนี้ ต้องปิดตัวลงไปเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความท้าทายในการรักษาพื้นที่กลางของชุมชน
อืม น่าคิดครับ
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือกิจกรรมเฉพาะกลุ่มอื่น ๆ ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงทั้งทางสังคมทางเศรษฐกิจที่มันเอ่อเชี่ยวกรากเหลือเกินในปัจจุบันนี้
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆนะครับว่าเราจะรักษาพื้นที่แบบนี้ไว้ได้อย่างไงในอนาคต
ค่ะ น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ